วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Teardown นะฮะ เกมนี้ผมเคยเห็นตอนที่ trailer ออกมาใหม่ๆนะครับ กราฟิกเนี่ยดูคล้ายๆกับ Minecraft อยู่เหมือนกันแต่ว่าการเล่นนี่คือแบบพังทุกอย่างที่มีอยู่ในเกมนะฮะ Part หนึ่ง หืม อันนี้รถเมล์เหรอ อ๋อ ลงรถเมล์มา เอานี่ห้ามไปใช่ไหมเนี่ย ไปไม่ได้ครับ นี่คือโหมดแคมเปญ เป็นโหมดเนื้อเรื่อง จริงๆจะเข้ามาเล่น sandbox นะครับ แต่ว่า sandbox มันยังเล่นไม่ได้นะครับ ต้องเล่นโหมดเนื้อเรื่องก่อน บังคับซะงั้น อ่ะ งั้นก็เล่นตามเขาไปก่อน อันนี้ป้ายรถเมล์ รถเมล์ไปเมื่อกี้ว่ายน้ำได้ไหม เออ ลงน้ำได้ เปิดประตู ประตูไหนอะ อ๋อ นู่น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  อันนี้คือบ้านเราเหรอ โยนไปนู่นไป ไปนู่น ไปไปไปให้หมดไปไป ไปเลยไปเลย เออ รกกว่าเดิมอีก เปิดประตูเข้าบ้าน อ่ะ หยิบอุปกรณ์ที่ดับเพลิง เป็นกระป๋องสเปรย์นะครับ แล้วก็ค้อน มีอยู่สามอย่าง ทุบได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ใส่ฟิวเพื่อเปิดไฟ ใส่ที่ไหนอะอ๋อ นู่น ฟิว ไหนอะใส่ฟิวตรงนี้เหรอ อ๋อ ข้างนอก ไปทางนี้ได้ไหม เราทุบบ้านตัวเองไม่ได้ อู้ ผิดหวัง นึกว่าทุบได้ ใส่ฟิวเข้าไป อ่ะ เรียบร้อย เข้าไปในบ้านเพื่อเช็คข้อความ อ๋อ ประตู <laughs> โอเค ประตูมันแคบไปหน่อย เดินลำบาก ขยายประตูนิดนึง สวย เช็คข้อความ เหมือนกับว่ามีห้างกำลังจะขยายห้างแต่ว่ามีบ้านตรงนี้นะครับ ขวางทางอยู่ เหมือนจะไม่ค่อยแบบโปร่งใสเท่าไหร่ แสดงว่าเจ้าของบ้านไม่ยินยอมหรือเปล่า แต่มีแค่ mission เดียว ต้องรับ อ่ะ มา โอเค หลังไหน หลังนี้ ห้างกำลังจะขยายนะครับ อ๋อ นี่ไง ห้างกำลังสร้างอยู่ แล้วเจ้าของเขาอยู่ไหม อันนี้อะไรเนี่ย propane tank จะระเบิดเมื่อเวลาเราโยน What? คลิกค้างไว้ แล้วก็โยน โอ้ ผมพังบ้านแล้วนะ อยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม ไว้ผมมาพังบ้าน ไม่มีนะ พังแล้วนะ ใช้ที่ดับเพลิง ดับไฟ ดับทำไมล่ะ ในเมื่อเราจะพังอยู่แล้ว เอ้ย แต่เห็นใน trailer เขาใช้รถได้นี่ เดี๋ยวก่อน ยืมรถหน่อยได้ไหม พังได้ไหมเนี่ย พังได้ เอารถเข้ามาดีกว่า อ๋อ คลิกซ้ายคลิกขวาเป็นการขยับที่ตัก เดินหน้าถอยหลังปกตินะฮะ เออ พังต้นไม้ได้ <laughs> ทำไมต้นไม้มันพังง่ายจัง พังบ้านด้วย อืม บ้านใครก็ไม่รู้ กลับมาอีกทีหนึ่งบ้านหายไปทั้งหลัง ห้าจุดแปด เมตร สูงเกินไป ห้าจุดสี่ ห้าจุดสาม อ๋อ ต้องให้มันแบบตกลงมาให้หมดเหรอ ถึงจะเรียกว่าพัง ใช่ไหม ไม่มีโมเดลตัวเรานะฮะ ล่องหน เดี๋ยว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  มี health bar ด้วย ทำไมรถพังไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ดูฮะ บ้านทุบได้สบายเลย แต่พอรถ โอ้โห แข็งแกร่งมาก ทุบไม่ได้ ที่โกงระเบิดได้ไหม ยังมีระเบิดอยู่ เออดี รถระเบิด รถติดไฟ <laughs> ขอให้มาพังบ้าน เอารถเขามาพังด้วย โอ้โห เสาไฟไม่พัง เดี๋ยวนะ บ้านทั้งหลังใช้ค้อนทุบได้ เสาไฟไม่พัง รถก็ไม่พัง เออ ทุบไฟได้อยู่ ไปละ กลับบ้าน เป็นการ escape นะครับ เป็นการหนี แสดงว่าที่เราไปพังบ้านเขานี่คือเจ้าของบ้านไม่ยินยอมหรือเปล่า อะไรดัง นาฬิกาปลุก หนวกหู ปลุกอยู่นั่นแหละ อารมณ์ประมาณนี้ตอนเช้า แต่ของจริงทำไม่ได้ใช่ไหม กลายเป็นว่าเราทำผิดกฎหมายนะฮะ มีตำรวจจับได้แล้วก็ส่งภาพนี้มาให้ดู เทรซี่บอกว่าให้ลองไปคุยกับคุณตำรวจคนนี้ดู เหมือนเธอจะยอมแบบไม่เอาเรื่องเรื่องนี้แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยน The Lee Computer ขโมยข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของคุณลี เป็นข้อมูลลูกค้านะฮะ ป้ายทุบได้ไหม <laughs> เขามาขโมยข้อมูลคอม ทำไมไม่ไปจ้างแบบ พวกขโมยอะไรอย่างนี้ เราเป็นคนทุบตึกทุบบ้าน ขับชนเข้าไปเลยได้ไหม คุณลีอยู่บ้านไหม เรามาแบบเงียบๆไม่ให้รู้ตัว พุ่งไปในบ้าน <laughs> ไหนคอมพิวเตอร์อยู่ไหน ข้างบนเหรอ เนี่ยฮะ ค้อนทุบไม่ได้นะครับ กระเทาะได้แต่เปลือก แต่ถ้าเกิดเอารถขับ รถชนได้ทะลุได้ แล้วแต่อุปกรณ์ที่ใช้ ห้องประชุมเหรอ นี่ไง เจอแล้ว คอมพิวเตอร์คุณลี โอ้โห คอมพิวเตอร์เก่ามาก ได้แล้ว สามอัน อันนี้ระเบิดได้ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หยิบของก่อน ข้างใน ทุบไม่ได้อีก หน้าต่างแล้วกัน อ่ะฮะ อ่ะ ไม่มีใครรู้เรื่องเลย พังมาขนาดนี้แล้ว อันนี้น่าจะปีนได้ ข้างในนี้หรือเปล่า คอมพิวเตอร์ น่าจะใช่ครับ ห้องนี้แหละ นี่ไง ครบแล้ว ให้หนีออกมา ไม่หนีอ่ะ อ๋อ เก็บของที่เป็นเงินได้ เปลี่ยนเป็นเงินได้นะฮะ อ่า อันนี้ไง propane tank ระเบิดแน่นอน เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ได้ใช่ไหม ของที่มีอยู่นี่แบบ ไม่ค่อยได้เรื่อง ระเบิดไหมอันนี้ ลองสิ อืม ระเบิดครับ คือจะไม่มีคนจริงๆใช่ไหมเนี่ย เกมอะไรเนี่ย อะไรติดข้างหน้า ควันรถเหรอ หม้อน้ำหรืออะไร หม้อน้ำระเบิดแน่เลย รถไม่ได้เรื่องเลย รถมันไม่ค่อยแรง มันมีคันไหนแบบไม่พังบ้าง อ่ะ กลับเลยก็ได้ เข้ามาขโมยคอม พังบ้านเขาหมด เจ้าของบ้านจะตกใจไหมเนี่ย ต้องกลับไปอีกรอบอีกเหรอเนี่ย ให้เรากลับไปอีกทีนึงไปดึงข้อมูลของพนักงานนะครับ การเข้าทำงานของพนักงาน แต่ว่าให้ระวังหน่อยเพราะว่าเขาติดระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้น เอ้า ป้ายซ่อมซะแล้ว ซ่อมเร็วเหลือเกิน มีระบบรักษาความปลอดภัย เข้าไปแล้วมันจะดังตื้อหรือเปล่าเนี่ย ปิด เปิดไม่ได้ ล็อก ล็อกอะไรเล่า ล็อกอะไร <laughs> ล็อกอะไร ดึงไม่ได้จริงด้วย ปีนข้ามได้ไหม ปีนข้ามตรงนี้ไป <laughs> เดี๋ยวนะ ปิดประตูข้างหน้าอย่างแน่นหนา แต่ข้างๆแบบมีกองเนินให้ปีนได้ เมื่อวานนี้เราพังไปหมดแล้วนี่ ซ่อมหมดแล้วนะฮะที่เราทุบไป ซ่อมแล้วก็ทุบใหม่ได้ อืม เป็นไง เป็นไง <laughs> อ๋อ มันจะมีระบบเตือน พอกดปุ๊บมันจะเตือน ปั๊บ ให้เรา quick save ก่อน สามอัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันไหนอีกอะ โอ้โห ไม่บอกก่อนว่าสามอัน เดี๋ยว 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 ไม่ทันน่ะ อยู่ห่างกันเกิน โอเค ไม่แถมเวลาให้หน่อยเหรอ ประตูเกะกะ หมดเวลา โอ้โห ตำรวจจับ <laughs> ทุบหน้าต่างก่อน โอเค พร้อมแล้ว ไป ทำเวลา มาด้านนี้ เสียเวลาตรงนี้แหละฮะ เดินอ้อมไปอ้อมมา อันนี้ก่อน แล้วค่อยไปอันนู้น แล้วก็ออก อืม โอเค สุดท้าย สุดท้าย อันนี้ มาแล้ว ตำรวจเริ่มมาแล้ว โอเคครับ สิบวิ สิบวิ สิบแปดวิ เฮ้ย กว่าจะได้ ไม่ทันหรอก ไปแล้ว เรียบร้อยครับ ได้แรงใหม่ มีอุปกรณ์ให้ใหม่ด้วย อันนี้คือ ปืนไฟ ปืนไฟ เผาได้ไหม อ๋อมีจำกัด ต้องเติม เติมแก๊สใช่ไหมเนี่ย ประตูบ้านซ่อมอีกแล้วอ่ะ อ๋อ เอาไว้เผาเหล็ก ส่วนที่เป็นเหล็กฮะ ไม้ไม่ได้ เอาไม้ได้ เอาบ้านไฟไหม้เลย <laughs> ตรงที่เป็นเหล็กได้หมดเลยใช่ไหม นี่ไง แต่ปูนไม่ได้ ไม้ได้เหล็กได้ โอเค แล้วเติมตรงไหนอ่ะ มันต้องเติม เติมแก๊ส โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ